โอเคนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะโอ้ frame rate 20 กว่า lag ชิบหาย
โหติดหน้ากากอ่ะเบียร์
frame rate 25นะฮะโอ้โหไม่ลง30คือ60ก็เอาไม่ถึงอะโอ้โหพี่น้องครับอย่าเรียกว่าลั่นกระสุนเลยฮะเรียกว่าหยอดกระสุนดีกว่า โอ้โหลั่นไม่ออกครับผม โอ้ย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 
เป็นพี่ยามแค่นี้
โอเคนะลองอันนี้ลองมาดูอันนี้ก่อนนะฮะสถานะกระสุนการแบบกดค้างนะฮะฟังครับ นี่คือการกดค้างนะฮะกระสุนของเท่านี้ ให้ตาย มา
เอ้า ปกรณ์ทำไมปกรณ์ทำอย่างนี้กับพี่
แล้ว ถามจริงพี่จะยิงชาวบ้านให้ระเบิดยังเบี้ยวเลยโอ้โห
L L
ว่าจะดับให้เอาเลย
เอาตายเอ้า headshot เฉยเลยโอ้โหฟุกชัวร์ headshot ได้ไงวะ
ยามไม่ดีว่า
โคตรฟุกเลยแล้วกระสุนจะหมดแล้วด้วยแท็กเพื่อนไปหน่อยกระสุนน้อย
ลงลงผมลงลง
โอ้แหลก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 ครับ
ถนนพยายาม
โอ้โหไม่กระโดดออกมาเบ๊ะเลย ใจเลยเอาเศษแถบยิงหน้า
ผมเอจะตายจะตายแหละไม่ตายแหละ เบียร์แอลอยู่ซ้ายเบียร์
พี่ว่ามันไม่ได้เป็นดิสการ์ดอย่างเดียวแม่งฮาร์ดดิสเขียนแม่งเสียไฟ
เดี๋ยวไฟผม
โดนหัวกูได้ไงเนี่ย
แบบ
ตายตายเออ ตายเออทะลุเออ
เรียกได้ว่าเข้าขั้นนี้ว่าโคตรแหลกนะฮะ จะเหล่าชาวบ้านเขา
เราโดดลงมาทำไมเมื่อกี้แอล
เปล่าไม่มีอะไร
โดดลงมาตายเลยนะตายก็ไม่ได้ผมยังตายเลย
ครับ เราไม่ทรงสวัสดีอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวลอง render แล้วดูออกมาเป็นแบบนี้ดูนะ ไม่อย่าคาดหวังอะไรกับไออย่างนี้นะฮะมันเล่นไม่ได้จริง โอ้ไม่ไหวเลย
โอ้โห
โอ้โหยังจะยิงได้เฮ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ ธรรมดาที่ไหนล่ะเนี่ย
ขึ้นอะไร
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงสักทีจะได้ออกโอ้แล้ว
ขอ
เอาโยน Arch Anniversary แล้วมาเก็บ normal ทำไมอ่ะเนี่ยนะ ทำเพื่อใคร โอ้ลื่นขึ้นลื่นขึ้นเฮ้ย frame rate ลื่นอยู่ อย่าปาแก๊สก็พอนะ
เอาอย่าปาแก๊สเนี่ยสวย
ปาแก๊สทีมันก็แหลกเลยครับ frame rate ยิ่งไม่น้อยอยู่
สวยสวยดีครับสวยเลยครับอย่าปาแก๊สนะฮะสวยสวย
โอ้ย โอ้ยไม่สงสารเลย
แก๊สแก๊ส
โอ้ยเอือ
เลย แก๊สระเบิดเลยครับสมุด
ไม่เอาไม่เอานี่ไอเอาไม่เอาแอล
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
นะฮะก็ขอบคุณผู้ชมที่รับชมด้วยนะฮะแม้จะไม่มีสาระก็ตามนะครับผมเฮ้ยแม่งไม่ติดปะวะ
เอา
เสียงไม่ติดปะวะขอเช็คด้วยนะฮะ
ติดอยู่ติดอยู่
ไม่ของไม่ใช่หมายถึงว่าอัดอะที่อัดติดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
อัด
ถ่ายไว้ติดหรือเปล่า โอ้โหกดค้างยังไม่ลั่น
<laughs>
เอ้าอันนี้เขาเรียกรับกระสุนนะฮะ
เอา
ควายควาย
โชคดี lucky shot นะฮะ
แอลยังไม่ตาย
โอ้ย ตูมแล้ว
เอาแอลยังไม่ตาย
ตาย
โอ้ย ถ้าไม่อัดมันก็เล่นได้นะถ้าไม่อัดนะบอกแค่นี้
อย่าปาแก๊สอย่าปาแก๊ส
ไม่ดังไม่ดังพอ
ไม่ดัง
โอ้โหระเบิดอ่ะ
เลือดเลือดเลือด
อย่าปาแก๊ส
แม่
โอ้โห ไม่น่าเล่นเลนล็อกเลยมันมีแต่ควัน โอ้ยสะดุด <laughs> ไม่สะดุดแหลก บอกคำเดียวเลยนะครับ ไม่มีอย่างคำเดียวฮะแหลกอย่างเดียวล้วนไม่มีอย่างอื่นปนเลย
ผมนี่มือไปครับผม
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าความแหลกที่เกิดขึ้นโดยไม่มีความจำเป็นที่เราเล่นอัดเล่นไปด้วยอัดไปด้วย โอเคครับไว้เจอกันโอกาสคลิปหน้านะฮะไม่รู้จะเป็นคลิปอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายยูนะฮะออกไปยิงสักหัวแล้ว
จะได้ไม่
ทำไมทะเลาะอ่ะ
ก็ปิดครับ ออกไปยิงให้ได้นะตัวนี้ต้องหาทางก่อน ไม่โดนไม่โดนหัวโดนแล้ว
เชียบ
บ๊ายบายไปละ
ไม่โดนไม่โดนมาเต็มหน้าเลย
ก็ยังสี่